อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ วันนี้ผมจะมา พูดถึงหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนะครับ ซึ่งเราก็รู้จักท่านในนามท่านใหม่ ท่านก็จะมาโพสต์นู่นโพสต์นี่เกี่ยวกับสถาบัน บ่อยครั้งนะครับและเกี่ยวกับวิพากษ์วิจารณ์ผู้ที่ ล่วงเกิน สถาบัน นะครับคราวนี้ท่านก็มาพูดถึงคุณทักษิณชินวัตร ซึ่ง ได้รับ การอภัยโทษ นะครับผมก็จะมาดูซิว่าเอ้ยมาอ่านดูด้วยว่าเอ้ย ท่านใหม่นี่ ท่านจะพูดถึงคุณทักษิณยังไงนะ ถ้าจะไม่ดีซะแล้วสิ ท่านคงจะโจมตีคุณทักษิณแน่เลยแต่ปรากฏว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับผมจะเอาส่วนหนึ่ง ของสิ่งที่ท่านโพสต์ มาอ่านให้กับพวกเราได้ฟังกันนะครับ ท่านโพสต์ว่า กรณีนายทักษิณชินวัตรได้รับพระราชทาน อภัยโทษลดโทษจำคุกจาก8ปีเหลือ1ปี มีรายละเอียดระบุว่าอภัยทานจากเสียงหนาหูในสื่อสังคมออนไลน์ คำประกาศอภัยโทษคุณทักษิณเป็นหลักปฏิบัติตามทศพิธราชธรรมจักรวรรดิวัตรราชสังคหวัตถุ และขนบประเพณีมาแต่โบราณ วงเล็บพระเจ้าแผ่นดินยุคสมัยก่อนๆก็มีมาค้นคว้าหาอ่านได้ มันเป็นหลักเกณฑ์เดียวกับนักโทษทุกคนในเรือนจำจะได้รับซึ่งขั้นตอนทั้งหมดจะมีเจ้าหน้าที่กลั่นกรองตามลำดับชั้น ซึ่งจะต้องกลั่นกรองและพิจารณาอย่างดีแล้วจึงทูลเกล้า พูดอีกมุมหนึ่งมันคือหลักเกณฑ์เดียวกันกับที่พสกนิกรทุกคนต้องได้รับ โดยไม่ยกเว้นไม่ว่าจะรักหรือเกลียดพระองค์ และเป็นพระราชอำนาจคำนี้โปรดอย่าเข้าใจผิดว่า ตามใจพระราชา แต่หมายถึงเป็นเกียรติเป็นศรีถวายแด่พระมหากษัตริย์เพื่อพระองค์เป็นผู้ประกาศ เป็นพระมหากรุณาธิคุณของผู้ปกครองแว่นแคว้นตามหลักปกครองที่กล่าวข้างต้น มีคำถามในหมู่ราษฎรส่วนหนึ่งว่าวันนี้พระเจ้าแผ่นดินจะอยู่กับโลกยุคใหม่อย่างไร อยากบอกว่ากรณีอภัยโทษอภัยทานคุณทักษิณผล พลานิสงส์แท้จริงไม่ใช่ตัวคุณทักษิณเป็นหลัก แต่กรณีนี้เป็นแบบอย่างให้คนไทยทุกคนและเจ้าหน้าที่ ทุกส่วนราชการสสสวหรือนักการเมืองได้รู้ว่าการปกครองที่ดีที่สุดผู้ปกครองควรต้องมีธรรม หรือนักการ แม้จะทำได้ยากแต่ก็ต้องทำการยึดถือเอาธรรมเป็นหลักคือการยึดถือผลประโยชน์หรือประโยชน์ของราษฎรทุกคนเป็นที่ตั้ง มีความถูกต้องดีงามสังคมนั้นก็จะมีความสุข จริงๆแล้วพระเจ้าแผ่นดินอยู่กับคนไทยเรามานาน แต่พวกเราบางคนบาง กลุ่ม บางคน แต่หากที่กำลังตั้งใจจะผลักไสให้พระองค์ออกไป ผมเห็นอย่างนี้จริงๆส่วนท่านจะเห็นด้วยหรือเห็นแย้งก็ขอสงวนสิทธิ์แสดงความเห็นด้วยความสุภาพนะครับ หม่อมเหลือง หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล นะครับ ผมอ่านแล้วผมก็เข้าใจนะ จากที่ผมมีอคติกับท่านใหม่ หลายต่อหลายโพสต์ของท่านนะแต่พอโพสต์นี้ ผมว่า ท่านโอเคที่สุดเลย แล้วหลังจากโพสต์นี้ออกไปนะครับก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับท่านใหม่ เท่าไหร่นัก ก็ส่วนมากจะเป็นคนที่เกลียดคุณทักษิณก็จะวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนโกงชาติโกงแผ่นดิน ก็จะว่าคนที่คอร์รัปชันก็วิพากษ์วิจารณ์ไป เรื่อยเปื่อยนะครับโดยไม่มีหลักอะไรเลย คืออยากจะด่าก็ด่าไปซะอย่างนั้นแหละ นะ ผมก็เห็นใจนะ ตอนแรกก็คิดว่าจะสงสารแต่ผมคิดว่าน่าจะสมเพชมากกว่า คือคนที่แบบเกลียด เข้ากระดูกอ่ะ เกลียดคุณทักษิณเข้ากระดูก ก็จะไม่พอใจ ต้องการให้คุณทักษิณตายต้องการให้คุณทักษิณติดคุกต้องการให้คุณทักษิณ เป็นอะไรก็ได้ ให้มันสะสมแก่ใจของตัวเองนะครับ คุณทักษิณก็มีทั้งคนรักมีทั้งคนเกลียด คนรักก็ไม่ใช่น้อยนะ คนที่เลือกพรรคเพื่อไทย10 ล้านคนน่ะ 80% ก็รักคุณทักษิณทั้งนั้นแหละครับ นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องนานาจิตตังนะครับแต่สิ่งที่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลท่านได้โพสต์ไว้ทำให้ผมเห็นภาพเลย ผมเห็นภาพ ของสถาบัน เห็นภาพ ต่อความกรุณาธิคุณนะครับกับพระสงฆ์นิกร จริงๆนะครับ ก็เลยอยากให้คนที่มีอคติ ต่อคุณทักษิณได้อ่านบทความนี้นะหมอวรงค์ ศรีสุวรรณ แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนนะอ่านบทความนี้ แล้วก็ตั้งสติดีๆ เชื่อผมอะนะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับ มันเป็นประชาธิปไตยกันเยอะเยอะจนเกินเหตุนะจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้ มี Facebook มีโทรศัพท์อยู่ในมือมี Facebook มี YouTube มีอะไรก็ได้อยู่แล้วเรามีใครโพสต์ใคร ทำคลิปอะไรก็จะมักจะพิมพ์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 แล้วก็พอมีปัญหาโดนจับติดคุกติดตาราง ก็จะอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการแต่ก็ด่าเขาไปเสียหายหายแล้ว โดยที่ไม่มีมูลความจริง ไอ้ด่าว่าคนนั้นโกงไอ้ด่าว่าคนนั้นเลวไอ้ด่าว่าคนนั้นระยำมันด่าง่ายครับ มันไม่ยากเลยจะด่าใครแล้วตัวเองมีความรู้หรือเปล่าได้เจอตัวเป็นๆได้เคยคุยกับเขาหรือเปล่า ก็ไม่มีหรอกครับ คนเรามันไม่มีดีมีเลวกันทั้งหมด 100% หรอกครับผมจะบอกให้ ตัวคนเราคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นหนังนะเป็นภาพยนตร์พระเอกมันจะเป็นคนดีผู้ร้ายมันจะเป็นคนเลว นางเอกมันจะเป็นคนดีนางร้ายมันจะเป็นคนเลวแต่ตัวตนของทุกคนนะครับมันมีความดีความเลวผสมกัน 100% บางคนอาจจะมีความเลว80มีความดี20หรืออาจจะมีความดี80ความเลว20ก็ต้องมีกันทั้งนั้นแหละครับเพราะทุกคนมันเห็นแก่ตัวทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าใครจะเอา ส่วนไหน ของตัวเองจากความดีหรือความเลวออกมาโชว์ให้กับผู้คนได้รับรู้ก็เท่านั้นเองไอ้คนที่ด่าเขาอ่ะผมก็อยากจะถามว่ามึงดีขนาดไหนวะ มึงดีมากขนาดไหนก็มีคนย้อนถามว่าเอาแล้วมึงมาด่าเขาทำไม ก็ผมทำคลิปอะครับผมทำ YouTube อะ ผมมาขยี้ครับ ผมมาพูดคุยครับ แต่ผมก็ปรึกษา พระเกจิแล้วว่าทำได้ไหมท่านบอกทำได้ ถ้าเกิด ว่าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้ทำด้วยความอคติ นั่นแหละครับ ก็ทำได้ นะนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ ท่านที่มีปัญหาในการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าจะการงานการเงินหรือความรักติดขัดอะไรก็ต้องมาอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ ชื่อว่า คาถาตำราพลิกชีวิตตอนนี้มันเยินไปหน่อยนะ <laughs> พกไปพกมานะครับ ซึ่งผมนำความรู้ทั้งหมดในสายมูเตลูนะมาเขียนลงในเล่มนี้นะครับ20กว่าปีที่ผมซึมซับที่ผมศึกษาที่ผมค้นคว้า มาแล้วมันจะช่วยท่านได้จริงๆนะครับเชื่อผมอะราคาเล่มละ290 บาทครับ ซื้อไปฝากพรรคพวกเพื่อนฝูงก็ได้ติดต่อผม3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทาง LINE แล้วก็ทางโทรศัพท์ครับเบอร์ ID LINE กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับติดต่อ สั่งจองมานะครับ หนังสือเล่มนี้จะออกก่อนวันที่13กันยายน นะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน ใกล้จะส่งลงพิมพ์นะครับรอตรวจปุ๊บแล้วก็ส่งลงพิมพ์ นะครับ ขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามกริชโพสต์ชาแนลถ้ายังไม่ได้เข้าไปดู YouTube ก็เข้าไปดูนะครับช่องกริชโพสต์ชาแนลกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่าน ที่ฟังคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน